สวัสดีครับวันนี้นะครับกลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องโปรแกรมสุขภาพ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 นะครับ โดย สมาชิกกลุ่มนะครับมีดังต่อไปนี้ 1. นายชัยพัฒน์วิริยะไกรฤกษ์เลขที่3 2. นาย Wintawit Pinprasert เลขที่14 3. นายสุวิระภัทรวุฒินันท์เลขที่16และ 4. นางสาวปรารถนาเกษรเลขที่30โดยเนื้อหาและรายละเอียดของโปรแกรมสุขภาพจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมและรับฟังกันเลยครับ
ครับผมอย่างแรกนะครับก็คือส่วนของโปรแกรมสุขภาพ โปรแกรมสุขภาพนะครับจะมีส่วนที่รับข้อมูลครับ ส่วนแรกก็คือเพศ ให้ระบุนะครับเป็นเพศชายหรือเพศหญิง ต่อมาก็คือระบุความสูงนะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตร ต่อมาก็คือน้ำหนักครับ หน่วยเป็นกิโลกรัม อันถัดมานะครับก็คืออายุครับ หน่วยเป็นปี แล้วก็อันล่างสุดนะครับก็คือให้ระบุการออกกำลังกายครับ ซึ่งการออกกำลังกายนะครับจะอิงตามตารางด้านขวาที่ปรากฏอยู่ครับ จะมีตั้งแต่ระดับ1ถึง5จะเขียนไว้ว่าจะออกกำลังกายมากน้อยแค่ไหน ก็สามารถดูตามตารางนี้ได้เลยครับ
ต่อมานะครับ ตารางแสดงผล ซึ่งจะนำ Input จากข้างบนนั้นมาคำนวณในฟังก์ชัน และแสดงผลดังนี้นะครับ ค่าดัชนีมวลกายหรือค่า BMI บรรทัดที่ 10 จัดอยู่ในเกณฑ์ บรรทัดที่ 11 ปริมาณน้ำที่ร่างกายต้องการใน 1 วัน ในหน่วยมิลลิลิตร บรรทัดที่ 12 ปริมาณพลังงานน้อยที่สุดที่ร่างกายต้องการใน 1 วัน หรือค่า BMR ในหน่วยกิโลแคลอรี่ บรรทัดที่ 13 ปริมาณพลังงานที่ร่างกายต้องการใน 1 วัน หรือค่า TD ในหน่วยกิโลแคลอรี่นะครับ
ในส่วนของ Apps Script นะคะ บรรทัดที่ 1 เราจะใช้ฟังก์ชัน on edit e และตั้งแต่บรรทัดที่ 2 ถึง 7 จะเป็นการรับข้อมูลหรือ input โดยมีรายละเอียดดังนี้ บรรทัดที่ 2 ตรงส่วนนี้ก็คือการที่เราระบุว่าเราจะรับข้อมูลมาเพื่อเขียนโปรแกรมจาก Spreadsheet และมีการกำหนดให้ pointer เป็นตัวแปรค่ะ บรรทัดที่ 3 คือการรับค่าเพศ โดยใช้ตัวแปรเป็นคำว่า sex และมีการกำหนดว่าจะรับค่าจากช่อง B2 และ C2 บรรทัดที่ 4 คือการรับค่าส่วนสูง โดยใช้ตัวแปรเป็นคำว่า height และมีการกำหนดว่าจะรับค่าจากช่อง B3 บรรทัดที่ 5 คือการรับค่าน้ำหนัก โดยใช้ตัวแปรคำว่า weight และมีการกำหนดว่าจะรับค่าจากช่อง B4 บรรทัดที่ 6 คือการรับค่าอายุ โดยใช้ตัวแปรเป็นคำว่า age และมีการกำหนดว่าจะรับค่าจากช่อง B5 และบรรทัดที่ 7 คือการรับค่าการออกกำลังกาย โดยใช้ตัวแปรเป็นคำว่า exercise และมีการกำหนดว่าจะรับค่าจากช่อง B6 และ C6
ต่อมานะฮะ บรรทัดที่ 7 นะครับ var BMI เท่ากับ โดยในบรรทัดนี้จะแสดงถึงการนำ input จากข้างบนมาคำนวณในสูตรนี้นะครับ และเมื่อได้สูตรก็จะนำไปใส่ในตัวแปร BMI นะครับ บรรทัดที่ 8 นะครับ จะเลือกช่อง B9 C9 และนำข้อมูลจากตัวแปร BMI มาใส่นะครับ ต่อมานะฮะ if โดย if ในที่นี้จะเป็นเงื่อนไขของการแสดงผลค่า BMI นะครับ ซึ่งถ้า BMI น้อยกว่า 18.5 จะเลือกช่อง B10 C10 และแสดงผลน้ำหนักน้อย ถ้า BMI น้อยกว่าหรือเท่ากับ 22.9 จะเลือกช่อง B10 C10 และแสดงผลน้ำหนักปกตินะครับ ถ้า BMI น้อยกว่าหรือเท่ากับ 24.9 จะเลือกช่อง B10 C10 และแสดงผลน้ำหนักเกินนะครับ ถ้า BMI น้อยกว่าหรือเท่ากับ 29.9 จะเลือกช่อง B10 C10 และแสดงผลโรคอ้วนอันระดับที่ 1 ถ้า BMI น้อย <coughs> มากกว่า 29.9 จะเลือกช่อง B10 C10 และแสดงผลโรคอ้วนระดับที่ 2 ต่อมานะครับ var water โดยจะนำ input จากข้างบนมาแทนค่าในสูตรข้างหลังนี้นะฮะ และนำคำตอบจากสูตรนี้มาใส่ในตัวแปร water นะครับ และหลังจากนั้นก็จะเลือกช่อง B11 และนำคำตอบจากตัวแปร water มาแสดงผลนะครับ ต่อมานะฮะ var BMRA กับ var BMRB จะนำ input จากข้างบนนะครับ มาแทนในสูตรและใส่ไว้ในตัวแปร BMRA และตัวแปร BMRB if ในกรณีที่เพศเป็นชาย sex เท่ากับชาย จะเลือกช่อง B12 และแสดงค่า BMRA นะฮะ และถ้า sex เท่ากับหญิง จะเลือกช่อง B12 และแสดงผล BMRB นะครับ ต่อมานะฮะ จะเป็นค่า TD นะฮะ ถ้าเพศเป็นชาย ถ้า sex เท่ากับชาย var exercise เท่ากับจะเลือกช่อง B6 C6 และจะเก็บข้อมูลไว้นะฮะ ในตัวแปร exercise แล้วก็บรรทัดที่ 37 จนถึง 41 นะครับ จะเป็น var td ตัวแปร a จนถึงตัวแปร e นะฮะ โดยจะนำค่า BMRA นั้นมาคิดในสูตรและเก็บไว้ในตัวแปร TDA จนถึง TDE นะครับ ต่อมานะฮะ ถ้าค่า exercise เท่ากับ 1 จะเลือกช่อง B13 และแสดงผลค่า TDA นะฮะ ถ้า exercise เท่ากับ 2 จะเลือกช่อง B13 และแสดงผล TDB นะครับ ถ้า exercise เท่ากับ 3 จะเลือกช่อง B13 และแสดงผลค่า TDC นะครับ ถ้า exercise เท่ากับ 4 จะเลือกช่อง B13 และเลือกแสดงผล TDD นะครับ ถ้า exercise เท่ากับ 5 จะเลือกช่อง B13 และแสดงผล TDE นะครับ ต่อมานะฮะ else โดย else ในตรงนี้ จะเลือกช่อง B9 C9 B10 C10 B11 B13 และจะปรากฏคำว่ากรุณากรอกตัวเลขให้ถูกต้อง ในกรณีนี้จะหมายถึงเมื่อไม่ตรงกับกรณีข้างบนสักอันเลยนะครับ ตั้งแต่ exercise เท่ากับ 1 จนถึง exercise เท่ากับ 5 ต่อมาในกรณีของผู้หญิงนะครับ เมื่อ sex เท่ากับหญิง var exercise จะเก็บข้อมูลจากช่อง 6 B6 C6 และเก็บไว้ในตัวแปร exercise นะครับ และในบรรทัดที่ 65 จนถึงบรรทัดที่ 69 จะเป็น var ตัวแปร tdf จนถึง tdj โดยจะนำค่า bmrb มาคำนวณในสูตรและเก็บไว้ในตัวแปร tdf จนถึง tdj นะครับ ถ้า exercise เท่ากับ 1 จะเลือกช่อง B13 และแสดงผล tdf ถ้า exercise เท่ากับ 2 จะเลือกช่อง B13 และแสดงผล tdg นะครับ ถ้า exercise เท่ากับ 3 จะเลือกช่อง B13 และแสดงผล tdh นะครับ ถ้า exercise เท่ากับ 4 จะเลือกช่อง B13 และแสดงผล tdi นะครับ ถ้า exercise เท่ากับ 5 จะเลือกช่อง B13 และแสดงผล tdj นะครับ ต่อมานะครับ else โดยจะเลือกช่อง B9 C9 B10 C10 B11 B13 และจะแสดงผลกรุณากรอกตัวเลขให้ถูกต้อง เมื่อไม่ตรงกับตัวเลข 1 ถึง 5 ก็จะแสดงผลขึ้นมานะครับ ต่อมา else if ถ้า sex เท่ากับ <coughs> 0 จะเลือกช่อง B9 C9 B10 B11 B13 และแสดงผลกรุณากรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ else ส่วนนี้ จะเลือกช่อง B9 C9 B10 C10 B11 B13 และจะแสดงผลกรุณากรอกตัวเลขให้ถูกต้องนะครับ ถ้าความสูงนั้นน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 จะเลือกช่อง B9 C10 B10 C10 B11 B13 และจะแสดงผลกรุณากรอกส่วนสูงให้ถูกต้อง ถ้าน้ำหนักนั้นน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 จะเลือกช่อง B9 C9 B10 C10 B11 B13 และแสดงผลกรุณากรอกน้ำหนักให้ถูกต้องนะครับ และถ้าน้ำหนักนั้นน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 จะเลือกช่อง B9 C9 B10 C10 B11 B13 และแสดงผลกรุณากรอกอายุให้ถูกต้อง ซึ่งในบรรทัดที่ 86 จนถึงบรรทัดที่ 116 จะเป็นฟังก์ชันสำหรับการใส่ที่ไม่ตรงกับที่ต้องการนะฮะ เพื่อเป็นการป้องกันการ error ให้ผู้ใช้งานได้กรอกข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ มาครับ และต่อไปนี้ผมจะทำการสาธิตการใช้โปรแกรมครับ โดยผมจะสมมุติเพศเป็นเพศชายนะครับ ชาย โดยที่ส่วนสูงผมจะสมมุติเอานะครับ เป็น 182 น้ำหนัก 72 อายุ 15 และสมมุติค่าออกกำลังกายเป็น 3 นะครับ และตารางแสดงผลก็จะคำนวณค่าต่างๆออกมาให้นะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการนำเสนอเนื้อหาและรายละเอียดของโปรแกรมสุขภาพนะครับผมก็หวังเป็นอย่างมากนะครับว่าจะได้ประโยชน์สำหรับผู้ฟังและผู้รับชมไม่มากก็น้อยนะครับหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดทางคณะผู้จัดทำขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ